โอ้ความดีความชอบอยู่น้ำแนว
เพราะว่าผมเป็นผู้เห็น
ก็เป็น ทีมแรกนะครับในการที่มา
โอ้โหคุณอาเป็นผู้เห็นคุณอา
นอนทุ่งนากินปลาข้อใหญ่
ผมไอ้ คุณซ่าน
นะครับ
เจ็บมาให้อาจารย์ป่ะ
จากผลผลิต
โอ้โทรกะโทร
นะครับในการทำโคกหนองนา
เขาไล่สดอยู่
เงินว่าหยัง
โอ
ทำโคกหนองนา
มันตายมั้
้ย
นะครับ
บ่ตายแต่ว่าก็ยาวแล้ววะ
ที่รักไหนปลาเค็งอ่ะ
โทรมาให้หยังกะวะ
ไปอย่าขึ้นมา
นี่ก็เป็นทีมที่ตั้งแคมป์
เดี๋ยวเราพี่ส่วงกันเด้
เอาตัวเดียวอ่ะยาย
ฮะ
ตามตัว
กลางทุ่งนาครับ
นี่เด้
แล้วกิจกรรมก็คือสูบปลาเนาะ
โว้ย
อะไรนะ
เขาไล่สดอยู่โทรมาให้หยังนั่นเนี่ย
ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้
ลงไป นี่บ่หนีเบิดแล้วบ่
ถูกใจล่ะ
นี่เอา
มันไม่ตายเจ๊ โอ้บ่เขาจะสูบมื้อนี่ล่ะอีก
เอาอย่าเอาเก็บใส่ไหมฮะ
น้องนึง
ตัวนี้แล้วก็สิตั้งเคียงอีก
อืม
ผู้ใดถามเดี๋ยวนะ
แล้ว แล้วเนาะ
ครับผมวันนี้ก็ จะพามาดู สระเล็กๆเนาะ คือสระนี่กลางนานะครับทุ่งนาที่เดินอยู่ตัวนี้ก็ คือหน้าฝนมันปลามันขึ้นมา อยู่ตามคันนาอยู่ตาม ที่นานี้ แล้วก็หน้าแล้งมันก็ ลงไปอยู่ในสระ สระนี้ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆแต่จะมีปลาเยอะมากน้อยขนาดไหน นะทีมงานกำลัง <laughs> สูบอยู่ ตอนนี้ก็ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆเนาะ <coughs> ความลึกของสระก็น่าจะประมาณ4 เมตรนะครับ 4-5 เมตร แต่ว่ามันก็ดินก็ทรุดลงพังลงก็จะตื้น เพราะมันจะมีอยู่ อันนี้คือสระเล็กนะแล้วก็จะมีสระอีกขนาดกลางๆอยู่ ถัดกันไปนะครับ นี่ก็ดูสระเล็กก่อน เป็นเราเรียกว่าดักปลาที่มันหลังจากที่มันอยู่ในทุ่งนาของเราก็ให้มันลงมา อยู่ที่นี่มาแต่อยู่ที่นี่นะครับ
นี่โอเคโอ้
เออ
2 กิโล
เออ
เดี๋ยว2 กิโล
เออ
โอ้ย
เอา
เว้ยมาป่าใหญ่บ่มี เดี๋ยวว่า
ใส่ไหนเนาะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
เออใส่ไหนใส่ไหน
ครับ
ใส่น้ำอาจารย์อาเลียนเออ เออ
บอกแล้วว่าจะไปอยู่
ปลาเล็กๆนะครับปลาเล็กปลาใหญ่
โอ้
แต่ตอนลึกนะ
โอ้ยอย่าว่าวะ ไม่มี ไม่ยังตายแมง โอ้ ไปแล้วโอ้ยเนาะ
อืมอ้าวอ้าว
ไปหาจานเราไป
เอิดเอิดอ้าว
ตัวใหญ่พวกรักษาบ่ไหว
อ้าว
โอ้พี่ว่าจะ10 โล ป้าประมาณ20 โลได้20 โล
คนแบกปลาไม่ใช่คนแบกกุ้งนะครับ มีคนแบกปลา <laughs> สระเล็กๆ
หอดบ้านแล้วยังโดดออก
ทั้งแบกทั้งหิ้ว
โน่ โน่ ฮะ เป็นอีสานหน่อยป่ะ
มาอยู่บ่
ประมาณ30 โลมันออกพร้อมกันนี่เบิ่งบ่ได้เลยพี่ซ่าน
โอ้ย
ว้าว โคตรเยอะ
โอ้ นั่นเห็นบ่
พอตัวนั้น เอา เขาดอกต้มมันต้องให้แม่ ต้องได้กินกินแล้ว
เอ้า
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
คุยกับปลารู้เรื่องเหรอที่รัก
สิได้โอสมกันพุ่นเด้นี่อันเฮ็ดแนวกินก็ได้
อยากบ่พี่ มันมีไผย่อมไผ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
อ๋อนี่บ่ กะละมังมันมาครับ
โอ้ทำกัน
โอ้ย
สำคัญบ่
มัน
เคาะหัวให้แน่
มีตัวใหญ่อยู่ประมาณ5 ตัวมั้ง
ปลาเอามันถิ่มลงมาแม่เออนั่นล่ะตัวมันโดดออกอะละ
เออ เออเออ เออ
มันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว มันอยากเป็นอาหารของเรา
สองตัวนี้ทำกันเนาะ
นั่นๆเอาลงมามาแม่จะทุบใหม่ เอาลง